ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ขุดมีม อี พี ที่ ห้า ในซีซั่นสองด้วยนะครับ อี พี พิเศษนี้เช่นเคยนะครับ ส่งมีมมาให้ผมนะครับ แต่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 ทว่ายินดีด้วยนะครับกับคนที่ปิดเทอมนะครับ ลาวาบัก ร้านบริการเติม Robux rate หก วี ไอ พี Server เติมขั้นต่ำเพียง สิบเจ็ด บาท เอ้ย เกินไปหรือเปล่า แถมยังมีบริการกด gift item ใน map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคิงสังกะสีเอ้ย พูดถูกหรือเปล่า Anime Fighter Simulator และบริการรับเติมเพชร All Star Tower Defense แถมยังมีกด game pass Blox Fruits อีกด้วย โอ้เกินไป และยังมีบริการทอยโค้ด Roblox อีกด้วยนะครับ จะเกลือปะหวา สามารถไปใช้บริการลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ในหนึ่งทุ่มสี่สิบห้าเนี่ย คือส่งมีมมาให้ผมนะครับ แต่แต่ผ่านไปแล้วเนี่ยไม่ต้องส่งมานะ ไม่ต้องส่งมานะ ดูคลิปนี้เสร็จอ่ะไม่ต้องส่งมานะ ถ้าส่งมานี่คุณรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะครับ เพราะฉะนั้น ดูคลิปนี้จบไปส่งห้องมีมเฉยๆนะครับนะ โอเค โอเค no late no เสียงดัง no ราชวงศ์มีม ก็รู้นะครับ ราชวงศ์มีมแปลว่าอะไรนะครับ โอเค เอาล่ะ ไปดูมีมกันเลยดีกว่า
Do you love God?
Ho ho ho.
Do you love God?
Ho ho ho.
Do you love God?
No.
บักเร็วโดนสะท้อนกลับเหรอ สปีดโมโหหนักเลยหลังจากที่เขารู้ว่าแองเจล่านอกใจเขา แองเจล่าก็คือแมวสีขาวนี่นะครับ
With me all the time. There is nothing.
เข้าใจเข้าใจ อะไรเนี่ย ไก่ อะไรวะ เมื่อผมเดินไปปิดไฟตอนกลางคืนแล้วค่อยๆเดินกลับห้องพี่ในบ้าน ในที่สุดเขาก็เติบโตแล้วสินะ โอเค get ละเฮ้ยตอนเด็กผมก็เป็นอยู่นะ
ヒロ、何してるの？おっと。 <laughs> ごめんね。あ。
อ้อโอเค สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อมีพายุ ฝนตกหนัก ลมพัดแรง ของถูกพัดปลิว หัวโล้น <laughs> เอ้ย หัวโล้นจริง พวกเขาเรียกผมว่า ศูนย์ศูนย์เจ็ด เชดโด ฆ่าศูนย์ ช่วยศูนย์ ตายเจ็ด โอ้โห เป็นไง ศูนย์ศูนย์เจ็ด ของแท้ ค่อยบอกเข้าใจ คือยังไงแบบหมีแพนด้า พวกหมีกลายเป็น Animal Girl อย่างงี้เหรอ ถ้าผมเดาไม่ผิดก็น่าจะเป็นกระเป๋าในเกม เกม Free Fire ปะ ดูทรงคล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกันนะ คล้ายๆกัน <laughs> มังกรเหมือนกันเลย
Do you love God? No.
โหฝ่าย edit ใครเป็นคนทำวะเท่เป็นบ้าเลยแฟนคลับบักเร็วคนนี้นะครับ คือสุดกันทุกคนเนี่ยจริงๆอ่ะไม่ได้หนึ่งกับเพื่อนแล้วแพ้แต่มันล้อคุณคุณตาต่อมา
รอบเนี้ยคุณเจอของจริงแน่ ผมจะไม่ใช้ดาบไม้ ผมจะไม่ใช้แส้ รอบเนี้ย คุณเจ็บแน่ คุณจะต้องเจอของจริง
ไม่ไม่เสียเส้นเสียสติแบบเหมือนเหมือนไอคลิปนั้นแล้วเหรอ ไอ้พ่อหนุ่มจีพูดเมื่ออาจารย์สอนเกินเวลาแต่เราก็ยังจ่ายค่าเทอมเท่าเดิม <laughs> โคตรกำไร เฮ้ยเรียกกำไรได้เปล่าวะ
มึงอยากลองชิมหน่อยไหม นิดเดียวนะ
<laughs> คำโตโตโจโรโน่ นี่ก็คือโจโรโน่เวอร์ชันประเทศไทยแต่เป็นเวอร์ชันของคุณมดดำนะครับ เอาหมากินอะไรกินสปาเกตตี้ อะไร ครับ โอ้ เอ๊ะอันนี้มูลผมเคยเห็นแล้วเลยแต่ไม่เป็นไรเผื่อคนดูยังไม่เคยดูนะครับ
เฮ้ยโอ้วัยรุ่นเต็มเลยตัวส้นตีนเปล่าเนี่ย มองหน้า
ท่านลดลมนะเออนี่หวานเลย
Helikopter, helikopter.
โอ้ โอ้โอเค โหข้ามแพลตฟอร์มไปเลยทีเดียวไม่เอา TikTok แล้วแต่ไปเอาแพลตฟอร์มของรัสเซียแทน อ๋อแมน เฮ้ยเฮ้ยมันมีอย่างนี้ในเกมรถถังด้วยเหรอวะ มีนอนร้องไห้ผีในห้องเฮ้ยมึงเป็นไรให้กูปลอบไหมโอ้โอนะร้องไห้เอาพ่อมึงเหรอ ไม่ไม่เคยสังเกตเลยพอไอ้นี่เอามาให้ดูโอเค ฮะ
Putain. Mais arrête, voilà, arrête, mais...
<laughs> แล้วแมวโดดมายังไงวะ ขี้ยังมาแอบดูอีกเหรอ คอนเทนต์คุณภาพ โอ้ อันนี้ขนมปังจริงป่ะเนี่ย คืออะไรว่าแมวมากินน้ำให้ดูนี่เหรอ โอ้โอ้โอ้ โอ้
My ding-a-ling, my ding-a-ling, I want you to play with my ding-a-ling.
อะอะไร
Skill! This is called skill! What you freaking doubters learn about it? This is skill! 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 It takes skill!
อ๋อ เมื่อโค้ดที่คุณเขียนขึ้นมามั่วๆสามารถรันได้โดยไม่มีปัญหา งง อูกาบงกา <laughs> โดกิโดกิ อ่า อะไรสักอย่างครับ คนที่เล่นตอนต้นเกม คนที่เล่นเกมนี้จนจบ ทำไมวะ อย่าบอกนะ คือเราต้องเลือกคนหนึ่งเกมจีบสาวใช่ไหม อันนี้ไม่เคยเล่นวะ ไม่เก็ต โอ้ <laughs> วัยรุ่น Valorant ว่ะ ถ้านายแพ้ ถ้านายแพ้รอบนี้นายเป็นเกย์อ้าวเกี่ยวอะไรวะ อะไรจะขนาดนั้นวะ
La nuit qui tombe sur le petit aussi, la nuit qui passe, petit poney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 .
เอ้ยแมวเต้นได้ด้วยเหรอวะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำศัพท์ให้กับภาพให้ถูกต้องนะคะ เขียวส้มฟ้าชมพู นั่นจันสินะ อืม มันก็มันขาวดำหมดเลยนี่หว่า ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับสำหรับขุดมีม อี พี พิเศษนะครับ ก็เป็นการขอมีมจากคนดูนั่นเองนะครับ ก็คนละสามมีมเนาะ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้ากดแล้วก็ ขอบคุณมากเลยนะครับ ชอบตรงไหนตลกตรงไหนอย่าลืมเม้นต์มาบอกใต้ล่างคลิปเลยนะครับ บ๊ายบายจ้ะ